สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพี่จอยไปซื้อปูนขาวมาถุงนี้ก็40 บาทนะคะก็ถือว่าไม่แพงประมาณ5 กิโลนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าสังเกตไหมคะว่าส้มโอต้นนี้นะคะอายุก็ประมาณ10 ปีได้แล้วล่ะค่ะก็ ผ่านร้อนผ่านฝนผ่านอะไรมาหลายอย่างแล้วนะคะแล้วก็ให้ทั้งปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์แต่ส่วนใหญ่จะเน้นปุ๋ยอินทรีย์นะคะแล้วก็ปรากฏว่าช่วงหลังสังเกตว่า ใบก็เริ่มจะเหลืองนะคะแล้วก็มีจุด ดำๆด่างๆนะคะจุดน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ประกอบกับว่าทุกปีนะคะที่สวนเราน้ำจะท่วมขังอยู่แล้วนะคะแล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่าดินตรงนี้เป็นดินถมใหม่เป็นดินเหนียวแล้วก็อายุก็ เรา ดูแลมาหลายปีแบบนี้นะคะมีส่วนเป็นไปได้ว่าดินตรงนี้เริ่มจะมีความเป็นกรดหรือว่ามีความเป็นกรดสูงขึ้นนะคะเพราะว่าการที่เรา สะสมมาหลายๆปีจากน้ำขังแล้วก็การที่เราให้ปุ๋ยต่างๆเลยทำให้ส้มโอค่อนข้างจะโทรมนะคะแล้วก็ สังเกตว่าเขาจะไม่ดูดซับหรือว่านำสารอาหารไปใช้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะให้ปุ๋ยอินทรีย์ไปนะคะก็ไม่ได้ดีขึ้นค่ะก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องใช้ปูนขาวนะคะเพื่อลดความเป็นกรดนะคะ แล้วก็ปรับสภาพโครงสร้างของดินใหม่เลยนะคะเพราะว่าปูนขาวมีคุณสมบัตินี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็น้ำที่เราใช้เนี่ยส่วนใหญ่คือเป็นหลักเลยละค่ะก็ได้จากน้ำฝนแล้วก็น้ำประปาซึ่งก็อาจจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ดินของเราเริ่มเสื่อมสภาพด้วยนะคะ หลังจากที่เราโรยด้วยปูนขาวทุกครั้งนะคะเราต้องให้น้ำตามหรือว่ารดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะเพื่อให้ ปูนขาวละลายลงซึมซับลงไปในดินได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะเรามาละลายปูนขาวนะคะกับน้ำใช้ปูนขาวประมาณ1 ใน 3ของช้อนแกงนะคะละลายกับน้ำแล้วก็ไปผสมกับป๊อกกี้นะคะ อันนี้นะคะเราต้องกรองอีกรอบนึงนะคะเพราะว่าถ้ามีฝุ่นละอองของปูนขาวไปอยู่ที่หัวฉีดจะทำให้ตันได้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้นะคะ มีพริกแล้วก็มี พริกแล้วก็นี่นะคะส้มโอที่ช้ำไว้เหมือนกับว่ามีหนอนหรือมีเชื้อราต่างๆมารบกวนนะคะทำให้ใบหงิกงอนะคะก็ใช้ปูนขาวนี่แหละค่ะกำจัดเชื้อราหรือว่า แมลงต่างๆหรือว่าที่เข้ามารบกวนนะคะ แล้วก็สังเกตไหมคะว่า อันนี้เป็นแตงโมที่ปลูกไว้ในสวนนะคะเป็นแซมๆนิดๆหน่อยๆไว้กินเล่นในสวนนะคะไม่ได้ปลูกเป็นอาชีพจริงจังแต่ก็มีปัญหานะคะเนื่องจากว่าที่สวนเราไม่เคยใช้สารเคมีเลยค่ะทุกคนอาจจะมีทำให้เชื้อราแล้วก็โรคบางชนิดหรือว่าแมลงต่างๆดื้อแล้วก็ แพร่หลายนะคะในสวนวันนี้เราก็เลยต้องใช้วิธีนี้เลยค่ะใช้ปูนขาวนะคะฉีดพ่นเลย เพราะถ้าเราไม่กำจัดนะคะใบหงิกงอแบบนี้รับรองได้เลยค่ะว่า ไม่ได้กินแน่นอนค่ะแตงโมนี้ คือนอกจากแตงโมแล้วนะคะ ที่สวน พืชผักหลายชนิดก็เริ่มมีปัญหาแบบนี้นะคะ ก็คือมีจุดนะคะ จุด เหลืองๆหรือว่า จุดน้ำตาลที่ใบนะคะ อย่างพริกต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้ก็แย่กว่านี้อีกนะคะ จริงๆแล้วที่สวนส่วนใหญ่ก็จะใช้ควบคู่กัน2ชนิดนะคะ ตอนนี้ก็คือ ขี้เถ้าน้ำขี้เถ้าแล้วก็ น้ำ ปูนขาวค่ะ แล้วก็เราก็เลือกใช้นะคะว่าเราควรจะใช้แบบไหน แต่ว่าตอนนี้จริงๆแล้วตรงนี้มันอยู่ติดกันนะคะ ระหว่างแตงโมกับพริกแล้วก็ มะเขือนะคะ ก็เลยใช้ร่วมกันไปได้เลยค่ะ ไหนๆเราก็ผสมมาครั้งเดียวแล้วนะคะ จริงๆแล้วนี่ก็เพิ่งจะให้ปุ๋ยไปนะคะ เป็นปุ๋ยหมักขี้ไก่นะคะทุกคน แต่ก็สังเกตว่าต้นก็ยังไม่โตนะคะ แคระแกรนแล้วก็มีแมลงมารบกวน แล้วก็มีไข่เพลี้ย ไข่หนอนอะไรพวกนี้นะคะ ทำให้พืชเราไม่โต แล้วก็มีจุดด่างดำนะคะ เป็นเหมือนกับว่าราสนิมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ ก็เลยใช้นี่เลยค่ะ ปูนขาวใช้วิธีกำจัดวิธีเดียวกันเลย ใช้พร้อมกันไปเลยนะคะ อาจจะใช้ครั้งเดียว เอาไม่อยู่นะคะ เราก็ค่อยๆทยอยใช้นะคะ หมายถึงว่า7วันฉีดครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าทางดินนะคะ ทุกคนขอเน้นว่าไม่ควรจะใช้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ปูนขาวบ่อยๆเกินไป หรือว่าน้ำขี้เถ้าบ่อยจนเกินไป ก็อาจจะทำให้ดินของเราเป็นด่างจนมากเกินไปนะคะ แต่ถ้าเราฉีดพ่นทางใบ ใช้ได้เรื่อยๆนะคะ ทุกคน แต่ก่อนหน้านี้ที่พี่จอยเคยใช้ไปกับพริกก็สังเกตว่า จะกลับมาฟื้นตัวดีขึ้นนะคะ ไม่ว่ากับพริกแล้วก็โหระพาผักสวนครัวทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพริกที่ส่วนใหญ่จะเจอก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ หรือถ้าใครไม่มีปูนขาวก็ใช้ขี้เถ้าได้นะคะ ทุกคน ของพี่จอยก็เลือกใช้สลับกันนะคะ เลือกเอานะคะว่าช่วงนี้ เราควรจะใช้อะไรแบบไหนอย่างพืชผักสวนครัว ถ้าช่วงติดดอกออกผล ถ้าเรามีขี้เถ้าก็ใช้ขี้เถ้าเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ บางที่ก็ไม่มีขี้เถ้าหายาก เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ ในครัวเรือนไม่ได้ใช้ขี้เถ้าในการหุงหาอาหารแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือส้มโอต้นที่มีปัญหาที่เมื่อสักครู่นะคะ แต่ว่าที่บริเวณลำต้นแล้วก็ใบ เพราะว่าเขากำลังติดดอกออกผล พี่จอยก็จะเลือกใช้เป็นน้ำด่างขี้เถ้าในการที่ดูแลเพื่อกำจัด มดแมลงหรือว่าเชื้อราที่เกิดขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ ตรงพื้นดินพี่จอยจะใช้น้ำ ใช้ปูนขาวโรยเลยนะคะ ส่วนตรงลำต้นก็จะเปลี่ยนเป็น น้ำด่างขี้เถ้าสามารถใช้ควบคู่กันได้ค่ะทุกคนเนื่องจากว่าน้ำด่างขี้เถ้ามีความพิเศษกว่า ปูนขาวก็เนื่องจากว่าเขามีแคลเซียมแล้วก็โพแทสเซียมที่ไปช่วยบำรุงดอกออกผลนะคะ แคลเซียมก็ช่วยให้ผลที่ออกมามีความสมบูรณ์นะคะ ไม่บิดเบี้ยวงอนะคะ แล้วก็ ช่วยบำรุงดอกออกผลอย่างนี้นะคะก็คือทำให้ดอกติดทนดี แล้วก็ช่วยบำรุงตรงที่ช่วย ให้ลูกสะสมแป้งแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นน้ำตาล เช่นเดียวกับมะม่วงนี้เหมือนกันนะคะ คือพืชที่เป็นผลไม้ส่วนใหญ่พี่จอยจะเน้นใช้เป็นน้ำด่างขี้เถ้าฉีดพ่นนะคะ แต่ถ้าเป็นพืชที่ ผลไม้ที่มีปัญหาทางดิน พี่จอยจะเน้นใช้ปูนขาวเพราะว่าหาได้ง่ายกว่าแล้วก็มีเยอะกว่าด้วยนะคะ จริงๆแล้วข้อเสียของน้ำขี้เถ้าก็คือว่า หายากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะใช้กันแล้วค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีขี้เถ้าก็ใช้ปูนขาวสลับกันได้นะคะ ไม่มีปัญหากับทุกคน แต่สำหรับคนที่ดินมีปัญหามากนะคะ เน้นว่าควรจะใช้ปูนขาวนะคะ เพราะว่าปูนขาวมีความเป็นด่างสูงกว่าน้ำขี้เถ้านะคะ คนที่ดินมีความเป็นกรดเยอะ แล้วก็นานๆเหมือนอย่างส้มโอพี่จอยเมื่อสักครู่นึงนะคะ ก็ควรจะใช้ปูนขาวค่ะเหมาะแล้ว ส่วนของใบแล้วก็ลำต้นก็จะใช้เป็นน้ำด่างขี้เถ้านะคะ ใช้ควบคู่กันได้เลยค่ะ แล้วหลังจากที่เราใช้ทั้งน้ำด่างขี้เถ้าแล้วก็ปูนขาวนะคะ เราก็ต้องบำรุงดูแลโดยการให้ปุ๋ยด้วยนะคะ ไม่งั้นพืชเราก็จะไม่สวยงามนะคะ ไม่เติบโต เพราะว่า น้ำด่างขี้เถ้าแล้วก็ปูนขาวไม่ใช่ปุ๋ยนะคะ ทุกคน และนี่ก็เป็นโหระพานะคะ ที่พี่จอยได้ใช้ทั้งน้ำด่างขี้เถ้าแล้วก็ควบคู่กันไปนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ